ดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ มาพบกับคุณครูปั่นจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมัสยิดบ้านปากละงู อนุบาล 2/1 วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยวิทยาศาสตร์สร้างสรรค์ค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยค่ะ
วันที่1เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องแสงค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้นะคะก็คือ แสงทำให้เกิดความร้อนและแสงสว่าง มีทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ แสง มีทั้งประโยชน์และโทษต่อสิ่งมีชีวิตนะคะเด็กๆ ประโยชน์ก็อย่างเช่น ใช้ทำโซลาร์เซลล์ได้ด้วยนะคะ โซลาร์เซลล์ก็คือพลังงานจากแสงอาทิตย์ค่ะ ใช้ถนอมอาหาร เช่น ตากปลา ตากกุ้ง ตากหอย เพื่อจะได้เก็บรักษาไว้ได้นานๆค่ะ ตากเสื้อผ้าก็ได้นะคะเด็กๆ นอกจากประโยชน์แล้ว โทษของแสง ก็คือถ้าเด็กๆไปยืนอยู่ตรง กลางแดดนะคะ นานๆ ก็อาจจะทำให้เด็กๆไม่สบายได้ค่ะ วันที่2เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเสียงค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้นะคะก็คือ เสียง เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ มีทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ เสียงมีทั้งประโยชน์และโทษนะคะเด็กๆ หากเด็กๆต้องไปอยู่ในที่ที่มีเสียงดังมากๆ อย่าลืมป้องกันหูของเราด้วยนะคะ วันที่3เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องแม่เหล็กค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้นะคะก็คือ คุณสมบัติ รูปร่าง และประโยชน์ของแม่เหล็กค่ะ แม่เหล็ก มีคุณสมบัติเฉพาะตัว สามารถดึงดูดเหล็ก และโลหะบางชนิดได้นะคะเด็กๆ หากที่บ้านของใครมีแม่เหล็กอยู่ อย่าลืมเอามาทดลองดูนะคะ สนุกมากเลยครูบีขอบอกค่ะ วันที่ 4 เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องแว่นขยายค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้นะคะก็คือ คุณสมบัติและประโยชน์ของแว่นขยายค่ะ แว่นขยายเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยขยายสิ่งของต่างๆให้มีขนาดใหญ่ขึ้นยังไงล่ะคะเด็กๆ เช่น แว่นตาของคุณยายยังไงล่ะคะ วันที่ 5 เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอากาศค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้นะคะก็คือ สสารทุกชนิดต้องการที่อยู่ อากาศก็เป็นสสารที่มีสถานะ เป็นก๊าซซึ่งมีคุณสมบัติฟุ้งกระจายได้ค่ะ ดังนั้นอากาศจึงมีอยู่ทุกหนทุกแห่งเลย อากาศส่วนใหญ่ไม่สามารถมองเห็นได้นะคะเด็กๆ ยกเว้นกลุ่มก๊าซที่มารวมตัวกันอย่างหนาแน่น เช่น ไอน้ำ หมอก ควัน อากาศมีทั้งประโยชน์และโทษนะคะ อากาศที่มีประโยชน์ก็อย่างเช่นออกซิเจนที่เราหายใจเข้าไปค่ะ ส่วนอากาศที่เป็นพิษก็อย่างเช่น ควันรถยนต์ ควันจากการเผาขยะค่ะ หากเด็กๆต้องไปเจออากาศที่เป็นพิษ อย่าลืมใช้มือ หรือผ้าเช็ดหน้าปิดปากปิดจมูกเพื่อป้องกันอันตรายนะคะ
ค่ะเด็กๆก็ได้ชมคลิปวิดีโอในเรื่องในหน่วยวิทยาศาสตร์สร้างสรรค์กันแล้วนะคะ พบกับคุณครูได้ใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้คุณครูต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ